Time ซงเตนหา ทำไมพระเจ้าผู้ทรงอำนาจสูงสุดและสมบูรณ์แบบ ถึงทรงเลือกสร้างทูตสวรรค์ และทำไมจากสิ่งสร้างที่สมบูรณ์แบบนั้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่ง ถึงเลือกเส้นทางแห่งการกบฏคำถามนี้ดังก้องอยู่ในความคิดของมนุษย์มานับพันปี เป็นคำถามที่ลึกซึ้งซึ่งแตะต้องหัวใจของการทำความเข้าใจความดี ความชั่วเสรีภาพจุดประสงค์ของพระเจ้าเจ้า เรามักจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และสงสัยเกี่ยวกับพลังที่มองไม่เห็นที่กำโลกของเรา เรื่องราวของทูตสวรรค์และการล่มสลายของพวกมัน ไม่ใช่แค่นิทานปรำปราจากอดีตอันไกลโพ้นแต่เป็นการสำรวจที่ลึกซึ้งถึงธรรมชาติของการดำรงอยู่เอง เสน่ห์กระจกสะท้อนการต่อสู้ของเราเอง กับการเลือกความภักดี การแสวงหาความหมายคำถามเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ปริศนาทางเทววิทยาสำหรับนักวิชาการในห้องสมุดที่เงียบสงบเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความอยากรู้อยากเห็นพื้นฐานของมนุษย์เกี่ยวกับโครงสร้างของความเป็นจริง แนวคิดเรื่องทูตสวรรค์ เป็นได้ที่ถักทออยู่ในโครงสร้างของประเพณีทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของโลกหลายแห่ง เรื่องราวการสร้างของพวกมัน และการกบฏที่ตามมาเป็นกรอบสำหรับการทำความเข้าใจต้นกำเนิดของความขัดแย้ง เหตุผลพื้นฐานที่สุดประการหนึ่งในการสร้างทูตสวรรค์ตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์หลายฉบับ คือการทำหน้าที่เป็นตัวแทน ผู้ช่วยของพระเจ้าในระเบียบจักรวาล จักรวาลในความกว้างใหญ่ ความซับซ้อนของมันต้องการการบำรุงรักษาคำแนะนำอย่างต่อเนื่อง และผู้คนในความเปราะบางของพวกเขา มักต้องการการปกป้อง การสนับสนุนทูตสวรรค์ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือการดูแลของพระเจ้าสามารถบริหารจัดการได้โดยตรงและใกล้ชิด พวกมันเป็นตัวกลางบนสวรรค์ เชื่อมช่องว่างอันกว้างใหญ่ ระหว่างพระเจ้าที่อยู่เหนือความเข้าใจ ไม่อาจหยั่งรู้ได้ กับโลกที่จับต้องได้ เปราะบางของมนุษย์ งานของพวกมันเป็นการยืนยันอย่างต่อเนื่องว่า โลกไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้วุ่นวาย แต่ถูกเฝ้าดูด้วยความรักและความเอาใจใส่อย่างพิถีพิถัน ในบทบาทนี้ในฐานะผู้ช่วยทูตสวรรค์ปฏิบัติหน้าที่มากมายในเรื่องเล่ามากมาย พวกมันถูกพรรณนาว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่เฝ้าดู บุคคล ชุมชน ประเทศชาติทั้งหมด ปกป้องพวกเขาจากอันตรายที่มองไม่เห็น พลังชั่วร้าย ทูตสวรรค์อาจปรากฏต่อผู้เดินทางที่หลงทาง เพื่อนำทางพวกเขากลับบ้าน หรือยืนเป็นโล่มองไม่เห็น ต่อหน้าเด็กที่ตกอยู่ในอันตราย นอกเหนือจากบทบาทของทูตสวรรค์ในฐานะผู้ส่งสาร เหตุผลสำคัญประการที่สองคือ การเป็นคณะนักร้องประสานเสียงบนสวรรค์ การดำรงอยู่โคกมันคือการสรรเสริญและนมัสการ จักรวาล จักรวาลไม่ใช่ที่เงียบ แต่เป็นมหาวิหารเต็มไปด้วยการนมัสการไม่หยุด ทูตสวรรค์ถูกสร้างเพื่อเปล่งเสียงแห่งพระสิริ เพื่อสะท้อนความงาม เพื่อสะท้อนความสมบูรณ์แบบ บทเพลงของพวกมันคือเพลงประกอบของจักรวาล เป็นการยืนยันอย่างต่อเนื่องและเปี่ยมด้วยความสุข ความดีงาม ความดีงาม ความยิ่งใหญ่ การสรรเสริญนี้ไม่เพื่อพระเจ้า แต่เพื่อการสร้างสรรค์เอง การสรรเสริญเสริมสร้างระเบียบจักรวาล เช่นเดียวกับทิวทัศน์ที่เติมด้วยเสียงนกร้อง จักรวาลมีชีวิตชีวา เพราะคณะนักร้องประสานเสียง ทูตสวรรค์ขยายพระสิริของพระเจ้า เหมือนอัญมณีหักเหแสง อัญมณีหลายเหลี่ยมหักเหแสงเป็นสเปกตรัม ทูตสวรรค์สะท้อนคุณลักษณะของพระเจ้า ความแข็งแกร่ง ปัญญา ความเมตตา รวมกันความสว่างของพวกมันเผยธรรมชาติไร้ขีดจำกัดของแหล่งกำเนิด เป็นวิธีที่พระเจ้าสำแดงความงามและระเบียบหน้าที่สรรเสริญเป็นแบบอย่างสำหรับมนุษย์ สอนว่าจุดประสงค์คือการเฉลิมฉลอง สิ่งที่ดี สิ่งที่จริง ห้า สิ่งที่สวยงาม ทูตสวรรค์เชิญเราเข้าร่วมคณะนักร้องประสานเสียงแห่งจักรวาล การสรรเสริญไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นความสุขของการมีส่วนร่วม เหตุผลที่สาม และอาจเป็นเหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุดในการสร้างทูตสวรรค์ คือการแสดงออกถึงความรักของพระเจ้า ผ่านการประทานเจตจำนงเสโลก ที่มีแต่สิ่งมีชีวิตที่ถูกตั้งโปรแกรมให้เชื่อฟังเหมือนหุ่นยนต์ ไม่สามารถมีความรักที่แท้จริงได้ ความรักที่แท้จริงในรูปแบบที่มีความหมายที่สุด ต้องการอิสระในการเลือกมัน ความรักที่ถูกบังคับเป็นความขัดแย้งในตัวเอง มันเป็นเพียงการปฏิบัติตามดังนั้นเพื่อสร้างจักรวาลที่ความรักที่แท้จริงสามารถดำรงอยู่ได้ พระเจ้าจึงประทานความสามารถในการเลือกอย่างอิสระให้กับสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นสูงสุด นั่น ทูตสวรรค์ พวกเขาสามารถเลือกได้ ที่เอเลือกที่จะรักและรับใช้ หรือพวกเขาอาจเลือกที่จะหันหลังให้ของขวัญแห่งเสรีภาพบนสวรรค์นี้ เป็นการกระทำที่แสดงถึงความไว้วางใจและความเปราะบางอย่าง ไม่น่าเชื่อ จากผู้สร้างมันนำองค์ประกอบของความเสี่ยง และความไม่แน่นอนเข้ามาสู่ความสมบูรณ์แบบของอาณาจักรสวรรค์ โดยการให้ทูตสวรรค์มีอำนาจในการเลือก พระเจ้าก็กำลังให้พวกเขามีอำนาจในการเลือกผิดพลาด เพื่อปฏิเสธแหล่งกำเนิดของพวกเขานั่นเอง นี่ไม่ใช่ข้อบกพร่องในการออกแบบ แต่เป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับความสัมพันธ์ที่อิงกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่ากลเหล็กง่ายๆ ความเป็นไปได้ของการปฏิเสธคือ สิ่งที่ทำให้การยอมรับมีคุณค่ามหาศาล ความภักดีและความรักที่ทูตสวรรค์มอบให้อย่างอิสระ จะมีความหมายมากกว่าการบูชาที่ถูกตั้งโปรแกรมของทาสที่ไร้สติเป็นพันล้านคน แนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรีของทูตสวรรค์นี้เป็นหัวใจสำคัญ มันกำหนดว่าการเลือกและผลลัพธ์เป็นกฎพื้นฐานของการดำรงอยู่สวรรค์เป็นสภาพแวดล้อมที่มีพลวัตซึ่งการทดสอบทางศีลธรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกเกิดขึ้น เพื่อปรับเจตจำนงของตนให้เข้ากับเจตจำนงของพระเจ้า หรือเพื่อยืนยันเจตจำนงของตนเองที่ขัดแย้งกับสิ่งนั้น Break time สองจุดห้า หากทูตสวรรค์ถูกสร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบ อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ทูตสวรรค์องค์หนึ่งกบฏ คำตอบที่เก่าแก่ที่สุดและคงอยู่ตลอดไป สำหรับคำถามนี้คือความเย่อหยิ่ง เขาถูกพรรณนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงาม ฉลาด และทรงพังพลังที่สุด ในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมด การชื่นชมตัวเองนี้ แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกว่าตนเองมีสิทธิพิเศษ ความเย่อหยิ่งที่เพิ่มขึ้นนี้ ทำให้เกิดความมืดบอด การรับใช้กลายเป็นการยอมจำนนที่ไม่คู่ควร มองว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างที่เมตตา แต่เป็นคู่แข่งที่ควรถูกแทนที่ ความอิจฉาริษยา และความกระหายในอำนาจ การเลือกที่จะกบฏ ความเย่อหยิ่ง ความกระหายในอำนาจนำไปสู่การล่มสลายที่หายนะ ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในประเพณีคริสเตียน อิสยาห์ เอเสเคียล ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดาวรุ่งเช้า ถูกขับไล่สู่ความมืดมิดในคัมภีร์กุรอาน เรื่องราวของอิบลีสปฏิเสธที่จะกราบไหว้อาดัม ไฟที่ไม่มีควันเทียบกับดิน ปกครองในนรกดีกว่ารับใช้ในสวรรค์ จิตวิทยาของความเย่อหยิ่ง ที่เลือกความทุกข์เหนือการยอมจำนน ยังมีความสุข เขาได้รับอิสรภาพที่ปรารถนา แต่มันคืออิสรภาพแห่งความโดดเดี่ยว เรื่องราวโบราณนี้เป็นกระจกสะท้อนพลังเดียวกันในมนุษย์ การปกครองแบบเผด็จการ หรือการรับใช้ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง อยู่ที่ความถ่อมตนและของขวัญของเรา มีไว้เพื่อแบ่งปัน ไม่ใช่เพื่อกักตุน ทุกวันเรายืนอยู่บนทางแยก เลือกความรัก ความเมตตา ชุมชน หรือความเห็นแก่ตัว การแบ่งแยก การควบคุม แล้วทำไมพระเจ้าถึงสร้างทูตสวรรค์ เพียงเพื่อให้องค์หนึ่งล้มลง เพื่อให้ความรักถูกเลือกอย่างอิสระ และชี้เส้นแบ่งระหว่างพลังสร้างสรรค์ของความรัก กับพลังทำลายล้างของความเย่อหยิ่ง วันนี้คุณจะเลือกรับใช้พลังใดในชีวิตของคุณ